地板磨平在播放。
สวัสดีครับ
你走过来没说什么，只是递给我掌心里的余热，被封存在暖手包里头。那个简陋的塑料袋，它被摩擦的发烫，比任何一句安慰都来得坦荡。我们总在追逐所谓的远大理想，忘了身边这种小小的陪伴力量。你不是医生，治不好我的。
เมื่อวานหนูหลับในไลฟ์พี่เลย
存在让我面对寒冷不再慌张。你是我的暖手，你是寒冬最后的谜底，包裹着一种只有你才懂的善意，融化了冰雪，融化了怀疑，证明爱不是宏大。
<laughs> จริงเหรอ วันนี้ครับหนูก็จะไม่มาแล้วมาครับมีสวัสดีครับ
送我的惊喜，我不
ผมกำลังเก็บสถิติอยู่ว่าเดือนนี้ผมจะไลฟ์มากสุดได้กี่วัน มาดูกันนะครับว่าเดือนนี้ผมจะไลฟ์มากสุดได้กี่วัน
汹涌的
เท่าไหร่
冬天我一个人走
วันนี้พี่เหนื่อยไหม
感觉孤独是
บ่เหนื่อยบ่เหนื่อย
那个已
หิวนอนหิวนอน หิวนอน รู้จักเปล่าหิวนอนแปลว่าอะไร
多少天
หิวนอนแปลว่าง่วงนอน
动作，多少雄心壮志败给一次脆弱。你教我的是无论怎样
คุณสวยขอบคุณครับ
都要记得留一点温暖给自我。我们总在追逐所谓的远大理想，忘了身边这种小小的陪伴力量。你不是医生，治不好我的痛痒，但你的存在让我面对
เดี๋ยวเก็บด้วยจะดูน้องท็อป
慌张。你是
ทันกี่วันนะจัดไปฮะ
最后的谜底，包裹
ตื่นมาคือไลฟ์ใครก็ไม่รู้
的善意，
ใครนะใครไลฟ์อยู่นะ
雪融化了怀疑，证明爱
มาแล้วหนุ่มอีสานแมน หนุ่มอีสาน
是世界送我的惊喜，我
มักหนุ่มอีสานบอ
也不需要华丽。
เห็นพี่ชายแบบนี้รู้สึกหนาวเลย ประเทศไทยบ่หนาว บ่หนาวบ่หนาว ฮ้อน ไทยแลนด์ฮ้อนหลาย
世界太大，不是让人想逃避。还好我
มักหลาย
温暖的记忆，钢琴的和弦慢慢抬升情绪，提醒我明天太阳依然会升起。
ผมเริ่มยาวแล้วเนี่ย ดูดิผมยาวมากตอนเนี้ย ผมเริ่มยาวแล้วนะ พอจะมัดใจทุกคนได้ยัง
这一种只有你才懂的善意，融化了冰雪，融化了怀疑，证明爱不是宏大的真理。你是我的暖手，你是世界送我的惊喜，我不需要钻石，也不需要华丽，只需要这种触手可及的温柔勇气。
ถึงจะผมสั้นก็มัดใจได้ <laughs> จริงเหรอ Hello Take care. เมื่อวานพี่บอกว่า ครึ่งจะลงไลฟ์แต่หนูหลับก่อนที่ปิดไลฟ์5 นาทีเอง ถือว่าดีแล้วนอนไวตอนนี้หนาวสุดอยากบินไปไทยเร็วๆแล้ว <laughs> ประเทศไทยไม่หนาวเลย อยากสัมผัสความหนาวเหมือนกัน
里最安静的角落，
Hello my baby. Hello.
只有我一个人。
How are you? I'm good today. And you? ตื่นมาเพราะคนน่ารักปลุกเลย <laughs> จริงเหรอ จริงๆนอนแล้วนอนไปก่อนก็ได้นะ ตื่นมาจะง่วงเอา
一场雪会简陋，
วันนี้ผมมาดึกไง
从来没有错。
ผมมาดึกนิดนึงเพราะว่า
提前半小时站在
ผมรอ พ่อนอนแต่ว่าพ่อไม่นอนสักทีก็เลยเออมาไลฟ์แล้วก็ดัน Yes, miss you. I'm good myself. Okay, that's good.
是你所有的时间都值得，我不需要
น่ารักขอบคุณครับ
时刻当雪花覆盖世界，你会走向我。时间里，像奇迹发生在冬季，所有的寒冷都被瞬间隔离。
อยากให้29เร็วๆ มาเปล่า29มาปะเนี่ย
就是我
มาฟังอ้ายร้องเพลง ร้องเพลงร้องเพลง ตอนไหนที่คุณชอบที่สุด จากทุกคนทุกๆฉันตอนไหนเหรอ ชอบ story ของน้ำปิงเอกนะ แต่ตัวละครที่ชอบรู้สึกว่าเล่นแล้ว healthy น่าจะเป็นซันนะ เพื่อเธอไม่ต้องนอนก็ไม่เป็นไรนะ นอนหน่อย นอนหน่อย
和蜡烛的香气，那是属于圣诞节的专属讯息。
มันช่างงดงามอยากเจอแล้วต้องมาเจอนะ เดี๋ยวจะจึ้งจะจึ้ง ใช่คนที่ฉันดูในไลฟ์หรือเปล่าเนี่ย Yesterday score no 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 หยุด stop stop talking about football now you know <laughs> 5แมตช์ no win
我们总说等待是种苦涩，但若终点是你，所有的时间都值得。
หนูอยากอบอุ่นขึ้นหน่อยเหมือนพี่อบอุ่นเลย งั้นมันเจอหน้าพี่ได้อบอุ่นแน่
当雪花覆盖世界，你会走
Can make it <laughs> Susie make it my cry.
瞬间隔离，这一刻的纯粹无法被
Q see you see you see you.
中最美的雪景。
วันนี้ต้องไปนอนแล้ว เดี๋ยวหลับคาไลฟ์อีก พี่อีกฝันดีครับ ฝันดีนะครับผม
像电影的结局，完美而彻底。我伸出手接住每片专属的记忆，证明所有的相
ถือว่าเป็นกำลังใจตอนดึกพรุ่งนี้ มากำลังใจละได้คุยกับคนรอ <laughs> สู้ๆนะพรุ่งนี้ตั้งใจทำงานนะ พรุ่งนี้น่าจะวันศุกร์แล้วป่ะอีกวันหนึ่งเดี๋ยวก็ได้หยุดแล้วเสาร์อาทิตย์ น่าจะเป็นทอนนักเตะหมายเลข19ด้วยได้ลงหรือเปล่า maybe นะ maybe ปิยวัฒน์ not ลง Cute I thought you were handsome. Oh, handsome or cute? I think it's my cute, not handsome. Yo สวัสดีครับ อันนี้ Chien to see you in Argentina. Oh, maybe I don't know. I hope to see you in Argentina someday, someday.
里面是微凉的湿
ปล่อยยาวไปเลยครับ Maybe beautiful. โอ้ ไม่ค่อยว่างคุยเลยทำแต่งาน ไม่เป็นไรครับทำงานเยอะๆ เงินจะได้เยอะๆ ตั้งใจทำงานครับสู้ๆนะครับ
这样子刚刚好。
คุยกับผมคุยตอนไหนก็ได้ ผมไล่เรื่อยๆแหละ แต่งานมาก่อน
我猜你
ดีครับ Only for today you care cute alter with handsome เดี๋ยวก่อนนะ แป๊บหนึ่งขอแปลกัน
永远保持着安全距离，礼貌的像在看一
It's cute. It's cute.
不提起过去，不
It's cute.
像默契演着一段情对白，不敢太用力，不敢太依赖，怕打破这小心翼翼的自在。
Cute baby for today. <laughs> ชวนอินเตอร์แฟนมางาน โอ้โห เอางานยากให้ผมซะแล้ว Everyone, it's my birthday in March. Everyone can join with me in Thailand on what 14 March. Joining together with my birthday. เมื่อก่อนบินไทยบ่อยโดนถามว่าทำไมบินบ่อยจังปีนี้ยังไม่ได้บินเลย ก็โดนถามว่าเมื่อไหร่จะบิน <laughs> เอาบินไม่บ่อยจะได้เก็บเงินเยอะๆไง จะได้เก็บเงินมาเยอะๆจะได้เก็บเงินเยอะๆ You need to book flight for me to Thailand. Yes, much much. How to join birthday event ครับ โอ้ You can open our Instagram and โอ้โห พูดยากเลยลงทะเบียนเนี่ย <laughs> Register from Top Official. You know Top Official?
Cute and handsome, thank you. บินบ่อยถ้ามีเงิน ไม่ถ้าสมมติไม่ได้บินก็เก็บตั๋วบินนั้นไว้ไง อู้ thank you for gift, Angel. It's really cute.
这是朋友却拥有心跳的激动。
愛してる
这是刚好感动，在这一个冬天
Great.
最克制的梦。
งานวันเกิดทำไมเขียน30ปีไม่ใช่19หรอ เออ19 artwork ทำผิดนะเนี่ยจำอายุผมผิด พูดแล้วเซ็งเลยอ๋อ30ไม่นะ ฉันจะไม่30หรอก ฉันจะหนีงานวันเกิด ฉันจะไม่30หรอก ฉันจะไม่ยอม30หรอกนะ ฉันจะหนีงานวันเกิด บินบ่อยไม่เงินเหลือใจ ไม่เหลือหรอก เอาจริงการบินมันก็หลายตังค์นะ แต่ถ้าเราไม่ได้บินเนี่ย เราจะเหลือใช้ถ้าเราไม่ค่อยได้บินนะ เก็บค่าตั๋วไว้กินของอร่อยอร่อย You need is you <laughs> Are you sure I can speak it a little bit? มั่วๆเอาอะ <laughs> I speak random. <laughs> It's you, thank you. Your English is getting better, baby. Wow, thank you, thank you so much. วันนี้inter fan เยอะแฮะ มันดึกไง มันหนาวมากในสหรัฐอเมริกา ฉันหนาวมาก <laughs> You should drink hot tea.
红与绿是
I'm still struggling with Thai.
其中像走错片场的演员
<laughs> Thai language is very hard.
心里在计算热潮时间的
You haven't slept.
10几分到9小时
Yes, I'm not slept.
这缩短的
I'm not sleep.
就是我们之间
Hola. Live from Italy. I hope to see you in Italy now.
就会逐日变成像某种承诺。
หนาวจังหนูพิมพ์แบบแทบไม่ไหวแล้ว <laughs> มือแข็งอะมือแข็งมือสั่นนะ ถึงจะ30ก็น่ารักที่สุดในโลกอยู่ดี ไม่ว่าอายุเท่าไหร่ปีไว้ก็น่ารักสุดเสมอ Thank you นะ ขอบคุณนะ
这是我们的冬之线白昼
มันจะไม่พูดตัวเลขอยู่นี่แค่พูดไปก็เจ็บใจ ใครทำ artwork เปลี่ยนเลยนะ30อะไรล่ะ18ไปเปลี่ยนเป็น19เลยนะ ฝากบอกทีมที่ทำ artwork ด้วยนะครับว่าใส่อายุผมผิดนะครับ ผมอายุ19นะจ๊ะ Hope to see you soon. Yes.
最深的黑暗后面，就是光开始反攻的起点。
ใส่อะไรผิดไม่ว่าใส่อายุผิดมีเครื่องนะคะ มาใส่30โอ้ปาดนี่ ใส่ไม่ได้จังใดเนาะโอ้ไผ่30นะไผ่30ไผ่30 30บ่มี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 30เด็โอ้ย
某种滋味
ห้อย19 19
喜庆的歌，我关掉声音看
งับเรื่องเดี๋ยวไปแจ้งไปแจ้งไว้ไปแจ้งเฝ้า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 
窗外开始下雨，没有下雪。
19 19 19ปีนี้19บ่แม่นบ่แม่น18ปีที่แล้วปีที่แล้ว18ปีนี้19
这都慢慢消散，像所有没有说出口的约定。黑夜是有重量的，压在屋顶上，也压在我的眼帘。
Drink cola every day.
刺眼，照亮了空中蓝，又迅速暗下去，像一次失败的求救。
วันเกิดเราอวยพรหน่อย Happy Birthday นะครับ มีความสุขมากๆนะครับ ขอให้การงานราบรื่นแข็งแรงแข็งแรงนะครับเพียง
所有星光，试图拼凑出一个
พูดตัวเลขแล้วจะบินไหมบ่ฮู้คือกันเด้บ่ฮู้คือกัน
黑夜占有了24个小时的大半。
You drink cola again? Yes. Drink cola every day.
开始放空的起点，我会等上却等待公转，一个迷人却缓慢的吻。
เมื่อไหร่จะเจอเนี่ย ฉันอยากเจอแกเป็นสิ่งที่เป็นคนแรกของปีโอ้โหถามผมได้เจอ เดือนนี้น่าจะไม่มีเลยอ่ะ เงียบเหงามากเลยอ่ะ เดือนนี้เงียบเหงาจริง
你的白昼漫
เดือนนี้เงียบเหงาจริง
是否有一瞬间会感到
I talk you change to water.
一种温柔的负担？
<laughs> Okay,
这边的寒冷，我
I believe you.
也能成为某种
น่ารักจังขอบคุณครับ
让我们在各自极端的季节里，遥望并理解彼此的世界。
Good.
冬至
โซดาป๊อป <laughs> ช็อกช็อกอีหยัง มองทีไรลืมอายุทีทุกทียิ่งแก่ ยิ่งแก่ยิ่งไม่ควรแพ้ทางเธอขนาดนี้นะ
练习在
<laughs> ว่าใครแก่ ไม่ได้เจอเลย พี่ไม่มาค่ะพี่ ดังนั้นในเดือนมีนาฉันจะไปประเทศไทย แต่ฉันจะไปในวันที่20ของเดือนมีนาเศร้า เอ้า why? No, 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 20. You come 14 Joy is my birthday, you know?
感情像
Cola and Top are the best friend. Yes, best friend. ช็อกไม่ได้เจอไงปกติเดือนละ10 ครั้ง
好像过得太快，我却记得每个想
งานน้อยครับช่วงนี้งานน้อย
起，轻轻
มาเจอกันในไลฟ์แล้วกัน ที่ผมมาไลฟ์นี่เพราะว่า อยากให้ทุกคนได้เห็นหน้าผมนะ
轻轻闭眼看城市，他记得所有
ตัวเลขออกจากกองงานก่อนไม่ได้ไปหาเลยเพราะ
所有没有发送的讯息，在
งานล้น ไม่เป็นไรครับพี่
故事从16
ทำงานก่อนทำงานก่อนเราต้องเอาเงินไว้ก่อน
模式里漫游
ภาษาอังกฤษสื่อสารได้ดีขึ้นโอ้แน่นอน แน่นอน
在终点站等下
มั่วๆไป มั่วๆไป
这是我们的第三把停
Top and Cora can never say apart you Cora every day.
毕竟温暖从来不是永恒设定
Because when I drink Cola, it make me happy and fresh. ฉันจะพยายามวาดคุณในวันเกิดของคุณดังนั้นฉันจะพยายามวาดคุณให้ดีและส่งให้คุณถ้าฉันทำได้โอเค I wait for you. Thank ขอบคุณสำหรับของขวัญครับย่ำส้ม
这城市飞机从窗口放飞，不期待回信，谢谢你听完这35分钟。
ให้ทายวันนี้ผมอาบน้ำหรือยัง ให้ทายว่าผมอาบน้ำหรือยังใครทายถูกถือว่าเก่ง
钢琴独奏的房
ถ้าคุณทายผิดแปลว่าคุณไม่ได้ดูไลฟ์ผมบ่อยขนาดนั้น
这是我们的
ยัง เป็นคำตอบที่ ยังเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับแปลว่าคุณดูไลฟ์ผมเยอะอยู่ วันนั้นที่บอกว่าเรียนภาษาจีนนิดหน่อยเอาไว้ให้ทำทุกคนดีใจคิดออกหรือยังว่าจะพูดอะไรดี It's secret. Secret. Maybe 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 secret.
时钟都正在画另一个圆，播放列表也可以
Cola only for today. มีต่างหู โอ้ย ผมใส่ต่างหูอาบน้ำรู้ยัง Accessory เนี่ย ผมใส่อาบน้ำหมดเลย ไม่ได้ดูแต่รู้ใจครับ เอ้ยป้าแน่คำหวานหวานเน่ยังไม่แน่ What's your favorite BL? Every you every me. <laughs> Second the Bangkok boy. Second บังไม่เอิญเอ้ยเติร์ดติเติร์ดเวลาผ่านไปไวเนาะทุกคนว่าปะเดี๋ยวแป๊บเดียวก็สิ้นเดือนเดี๋ยวแป๊บเดียวก็เดือนใหม่เดี๋ยวแป๊บเดียวก็ตรุษจีนฮะเวลาผ่านไปไว
关于你的碎片，一首一首放进心里，想做一份只属于
เวลาผ่านไปไว
你喜欢列表。你说过最喜欢的电影，我到现在都记得
ไวจริง
那些我们走过的街景，被夜色渐成柔软的背景，耳机里的旋律轻
Potato
你靠近时的
potato chip.
心跳
You have a top three forever BL which we all know. <laughs> Yes, because I แสดง <laughs> I show in BL. เอาล่ะ เป็นไงบ้างครับช่วงนี้ ช่วงนี้เหรอก็ ซ้อมร้องเพลงครับซ้อมร้องเพลงจำเนื้อร้องเพลงแล้วก็ นอนนอนเล่นๆครับก็โอเคก็โอเคก็สนุกดี
心动的轨迹，一遍一遍回到你那里。
ถ้าว่างมากเนี่ยจะไปขับแก๊ปแล้วผมอะ หารายได้เสริมหน่อยดิ
那天你转身回头的笑到现
Secret ภาษาจีนเรียกว่ามิมินะรู้ยังโอเคมิมิ is มิมิ
不是为了回忆，只是为
ยังไม่มี Oh, thank you for gift ไฟฟ้า it's very beautiful. ยังไม่มีเป็นชิ้นเป็นอันเวลาผ่านไปไปแทน <laughs> อย่างน้อยก็มีครับ มีทุกคนไง ถึงผมจะไม่มีอะไรเป็นชิ้นอันแต่อย่างน้อยผมยังมีทุกคนไง แค่นั้นก็พอแล้วเอาอะไรมากมาย มีคนที่รักเราก็พอแล้ว ตอนแรกหนูคิดว่าซีโร่แปลกๆแต่ดื่มไปสักพักรู้สึกว่าใช่มันดีเพราะว่ามันไม่มีน้ำตาลเนี่ยผมชอบเนี่ยแหละ Beautiful as you, thank you.
靠近是对的，不需要太多
ตัว L ครับสั่งอาหารขึ้นด้วยตัว L ครับ
心就会动
ตัว G ไม่เคยใช้เลยครับ แบบไม่ใส่น้ำตาลก็ใช้ได้ yes อาชีพศิลปินไม่มั่นคงใช่ครับถ้าพูดตรงๆก็มันไม่มั่นคงครับ แม่นเลยไม่มั่นคง อยู่ที่ว่าเอาจริงว่าอาชีพเนี้ยอยู่ที่ว่าจิตใจคุณแข็งแกร่งพอหรือเปล่า เดี๋ยวนี้คิ้วเธอขยับบ่อยจนใจเราปั่นป่วนเหมือนปากจุบเลยจริงเหรอคิ้วขยับเหรอหมายถึงยังไงอะ Hi baby hi โอเคเพราะฉันมีครัวพนักงาน อะไรเนี่ยส่วน100 บาททุกเมนูคืออย่างเนาะ ส่วน100 บาททุกเมนูคืออย่างเนาะ
很慢，很有规
แวะมาฝาก cover เพลง9นาฬิกาของน้องบัสได้ไหมคะให้ผมร้อง9นาฬิกาเหรอร้องยากมากนะเพลงนี้
和压力，这享受
Can we send food support for your birthday? Yes, you can. You direct message for manager, for my manager. You can.
却忘了最温柔的银河就在你的身
ส่วนลด100 บาท อ๋อ ส่วนลด100 บาทได้เลยครับผม
轻声吟唱，这一刻我是
อาจจะได้รับของขวัญ โอ้ surprise. What is gift? Can you tell me now?
让我卸下坚硬的伪装，只有浪漫的想念在心底
ใช่ค่ะ ฝากไปฟังด้วยฟังแล้วฟังแล้ว แล้วฉันจะพูดอย่างไรเพื่อให้เธอได้เข้าใจ ให้รู้ว่ามีความรักมาจากคนข้างๆกายเสียงเขาสูงสูงเนาะ
里找到属于我的
Okay, bye, love you talk. Love you too. Oh yeah, right. Last time when I sent you some flower, I spoke to your manager. Okay, that's good.
那我是否能拥有完整的一片
Yes, thank you.
其实并不需要华丽的目的
Gift is surprise and secret. Wow, secret.
我打开手机播放一首古老的旋律
Secret ซะด้วย ภาษาอังกฤษเก่งขึ้นเรื่อยๆเลยแล้วนะ แล้วรู้สึกเหมือนซูเปอร์สตาร์เลย โอ้โห ยูไม่หยุดอวยก่อน ลอยแล้ว ลอยแล้ว Why you still not sleep? Oh, because I'm not sleepy.
心让侧面下的温柔的回响，把所有的梦境都变成
29ร้องเพลงอะไรบ้างนะครับ แกล้งบอกหน่อยเดี๋ยวร้องตามไม่ได้ เอาเพลงที่ร้องเพลงที่ อันนี้ละกันเพลงที่เก่าๆหน่อยก็จะเป็นข้าน้อยเนี่ยเล่นแน่นอนร้องแน่นอนข้าน้อยมันเป็นเพลงสนุกเนาะข้าน้อยขอบคุณที่รักกันมันคงเป็นความรัก รักคนมีเจ้าของ รักคนมีเจ้าของ
忘记了忧伤
แล้วมีเพลงอะไรวะ
里找到属于我的方向
สักวันฉันจะดีพอ5เพลงนี้เป็นเพลงที่เคยฟังอ่ะเคยเล่นแล้ว แต่ที่เหลือจะเป็นเพลงใหม่หมดเลย ไปฝึกร้องไว้นะ
星光替我对你
ส่วนเพลงใหม่นี่ผมว่าทุกคนน่าจะร้องเป็น
属于我们的宇宙频道
You can see it when you get it.
回响，所有的梦境都变
Thank you. Okay. Okay. I will wait for gift. เอ้ย I will wait gift for you. เอ้ย I will wait gift. เย้ย I will wait your gift. เออ
属于我的方向。
โอเครู้จักไป4เพลง <laughs> คราวที่แล้วไม่ได้อยู่ฟังเลยถาม ได้ฮะ ง่ายๆว่า5เพลงนี้ร้องแน่นอนครับเป็นเพลงสนุกสนุกนะส่วนเพลงอื่นนี่เป็นเพลงช้าๆฮะแถมยังมีเลี้ยงส่งด้วยเลี้ยงส่งของโซคูอีกสักเพลงนึงเลี้ยงส่งให้ความปวดร้าวความเศร้าถึงเอาเจ็บเลี้ยงส่งให้เธอกับเขาได้รักกันนานๆเนี่ยเพลงเนี่ย I will wait for you give โอเค thank you
无关的
ดอกกระเจียวบานบ่มีบ่มีดอกกระเจียวบานร้องบ่ได้
对你的温
ร้องบ่ได้ สำเนียงบ่คือ สำเนียงอ้ายบ่คือนะ ดอกกระเจียวบานอีกไม่นานก็คงสิเช้าอ้ายก็รอเจ้าอยู่คือเก่า เพลงได้อยู่รอกรีดข้างวิจัดไปฮะ รอเลย เลี้ยงส่ง
只属于我和远方的那个你 This feeling so real，无可替代。Airplane mode，把留在身边。Airplane mode，锁住这份甜，不用急着奔赴明天，此刻的温柔足够兑现。All for you，没有极限，不管距离有多遥远，你的笑容是我的
นอกจากทำงานหาเงินแล้ว พักผ่อนก็ดูปิยวัฒน์จนลืมไปแล้วว่าไม่ได้ดูอย่างอื่นนานอื่นนานแค่ไหน <laughs> ดูแค่ผมก็พอแล้ว ดูซีรีส์ใหม่แล้วชอบอยู่ดี แล้วชอบอยู่ดีๆดันมาดู Every You ซ้ำอีก <laughs> Every You ชอบอะสิฉันดื่มชาแต่ฉันหนาว <laughs> You drink hot tea right? สวัสดีค่ะพี่ท๊อปไม่ได้มาสิงไลฟ์นานมาก สวัสดีครับ ไปติดไลฟ์ไหนมาล่ะ ไปสิงอยู่ห้องไหนมา บอกพี่ตอนนี้พี่จะไม่โกรธ <laughs> เฮ้ท๊อปเฮ้ Thank you for gift นะยูมิ I will always be in love with your rare beauty. Oh, thank you. เพลงเจ็บแป๊บแป๊บเป็นเพลงอกหัก เจ็บแป๊บแป๊บเจ็บแป๊บขึ้นมาทีอกหักใช่ไหมอย่างนี้หนอที่เธอไม่รัก ฉันแล้วหรอเธอ <laughs> ไม่เคยฟังเลยเอาจริงปะไม่เคยฟังนะ
Maybe we're miles apart, but love connects our hearts.
ติดเรียนครับเรียนหนักมากเพิ่งฝึกงานเสร็จอ๋อโอเคนะสู้ๆนะใกล้จะต้องมาทำงานจริงๆแล้วสิ ขอให้ เจอโลกของจริงแล้วนะ สวัสดีสวัสดีครับ มานานยังมาได้ประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วครับครึ่งชั่วโมง โอเค good night.
留在身边，Airplane mode，锁住这份甜，回忆在脑海中盘旋，中文的
ฉันหมายถึงก่อนหน้านี้ภาษาอังกฤษของคุณพูดว่าฉันจะรอของขวัญของคุณ อ๋อ